วันนี้ลินจะทำพานาคอตต้าสตรอเบอรี่ไปแจกคนถือศีลอดนะคะ เดี๋ยวขอแกะผู้ช่วยออกมาใช้ก่อนนะคะ อันนี้คือยังไม่เคยใช้เลยแต่ว่าแก๊สหมดนะคะ ก็เลยเอาหม้อไฟฟ้ามาใช้แทน เขาสามารถปรับได้ 2 ระดับนะทุกคนอื่นนะคะ
ก่อน
เราก็จะเตรียมเป็นนมสดรสจืดนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนต่างๆอ่ะลินแปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะ เพราะว่าอันนี้ลินทำหลายสูตร มันจะเยอะเกินไปนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากลองทำตาม ก็จะใส่ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ
จากนั้นก็นำผงเจลาตินมาบูมกับน้ำเย็นแล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ลินทำขายบ่อยมากนะคะทุกคน เราจะคนจนนมกับน้ำตาลละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลย ใส่เจลาตินที่บูมไว้ตามลงไปค่ะ นมที่ต้มอ่ะไม่ต้องเดือดนะทุกคน เอาแค่ร้อนๆแล้วก็น้ำตาลละลายดีก็พอแล้วค่ะ พอใส่เจลาตินลงไปทั้งหมดก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะจากนั้นก็ให้เราใส่วิปครีมตามลงไปค่ะ
จาก
วันนี้ลินจะใช้เป็น Millac Gold นะคะ เป็นยี่ห้อที่ลินใช้ประจำอยู่แล้วค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง นำมากรองผ่านกระชอนค่ะ เพื่อความนวลเนียน จริงๆ คือขี้เกียจล้างนะคะ ก็เลยเอาสตรอเบอรี่กะจะทำซอสสตรอเบอรี่ในนี้เลย แต่ว่าคิดดูอีกทีเดี๋ยวมันจะไหม้เอานะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นกระทะหรือหม้อก้นหนาๆนะคะ ทุกคนลินเอาหม้อไปทับกรีกโยเกิร์ตนะคะ ก็เลยไม่มีหม้อเลยใช้กระทะแทน skill การเทขั้นเทพไม่หก ชิ้นเดียวแน่นอนนั้นก็ปั่นรวมกันไปเลยจ้า
จาก
ซอสสตรอเบอรี่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ลินจะใส่เป็นน้ำมะนาวตามลงไปด้วยนะคะ เพื่อความตัดเปรี้ยวมากยิ่งขึ้น
ตัวพานาคอตต้านะคะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัว จากนั้นนะคะ เวลาจะทานนะคะ ก็ตักซอสสตรอเบอรี่ราดลงไปด้านบนนะคะแล้วก็สามารถกินได้เลยทุกคน เดี๋ยวเรามา test เนื้อกันก่อนนะคะ ว่าใช้ได้ไหม เนื้อที่ได้ก็จะนุ่มๆละมุนประมาณนี้นะคะ จะมีความแบบยืดหยุ่นนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวมากนะทุกคน ลินก็จะแพ็คใส่ถุงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเซต เวลาแจกก็สะดวกแล้วก็ง่ายดีนะคะแล้วคือวันนี้ลินให้แฟนเอาไปแจกที่บ้านครัวใช่ปะล่ะแล้วมันไกล ไม่รู้ว่าตัวนมเขาละลายหรือเปล่า ถ้าละลายอะเสียดายแย่เลย ส่วนคนนี้ก็คือ QC ประจำตัวจ้า